สวัสดีครับ ผมนัท MIDCAR CENTER จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม วันนี้ผมจะพามาดูเจ้ารถคันนี้นะครับ Toyota Fortuner เครื่อง สามพัน ตัวท็อปสุด โฟร์ wheel นะครับ เป็นหน้ายักษ์แล้วนะครับผมเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel ด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูรอบๆรถกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะครับ ได้เครื่องดีเซลนะครับ สามพัน ซีซี นะครับผม แล้วก็ตัวเนี้ยนะฮะ เป็นโฉมหน้ายักษ์แล้วนะครับเป็นตัว Minor Change แล้วเครื่อง สามพัน ซีซี นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะหนังนะฮะ กระจกเป็นไฟฟ้าทุกบานนะครับ central lock นะครับ ปรับข้างนะฮะ พับข้างเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ มี cruise control ที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะครับผม มีจอมีแผนที่ navigator นะครับ อันนี้คือภายในนะครับสวยๆเลยนะครับผม ลองดูกันได้เลยนะครับ อันนี้เบาะแถวหลังนะครับ อันนี้เบาะแถวสามนะครับ ถ้าเป็นตัว minor change แล้วก็คือจะมีแอร์หลังนะครับ มีแอร์ นะฮะ อันนี้ข้างหลังนะครับ รถยังสวยยังใหม่มากๆนะครับผม พอเป็นตัว minor change แล้วข้อดีก็คือมีแอร์ทุกแถวนะครับ มีแอร์ทุกแถวนะครับ แผงข้างประตูเป็นหนังนะครับ มีลายไม้นะฮะ เบาะหนังทุกแถวนะครับ เบาะหลังใหม่กริบนะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจเจ้า Fortuner คันนี้นะครับ คันนี้ตัวรถนะครับเป็นปี สองพันแปด นะฮะ Toyota Fortuner เครื่อง สามพัน นะครับ โฟร์ wheel เกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัว V Navy นะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะฮะ ราคาอยู่แค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ผ่อน หกสิบ งวด งวดละประมาณ หมื่น บาทนะฮะ ลูกค้าสนใจจะซื้อเป็นเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ทาง MIDCAR CENTER ยินดีให้บริการทุกรูปแบบเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ